เจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักขนาด 2 คิวนะฮะของยี่ห้อ CATERPILLAR มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น CATERPILLAR รุ่น 924G นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับแล้วก็สเปคของเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามาดีมากๆนะอย่างที่ได้เห็นตามชื่อต้นคลิปเลยเข้ามาพร้อมกับสเปคที่เป็นสเปคแขนยาวพิเศษแบบนี้นะครับลูกค้าครับนี่เรียกได้ว่าเป็น rare item เลยนะเพราะว่าพวกแขนยาวพิเศษอย่างแบบนี้เนี่ยนานๆจะมีมาสักทีนะฮะสัก100 คันเนี่ยเขาจะผลิตสักคันนะฮะลูกค้าครับและก็ไม่หนำซ้ำตัวนี้เนี่ยบุ้งกีของเขาเนี่ยก็เสริมใหญ่มาแล้วด้วยนะครับลูกค้าครับสังเกตนะฮะว่าช่วงบุ้งกีเดิมของเขาเนี่ยจะสุดแค่นี้นะครับลูกค้าครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือเสริมใหญ่มาพร้อมแล้วนะครับลูกค้าครับนี่ถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปตักของนะฮะพวกงานเกษตรงานรีไซเคิลนะฮะตักขึ้นสูงต้องการแขนสูงนะฮะแล้วก็ต้องการบุ้งกีใหญ่เนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยนะครับนี่แขนยาวพิเศษเดิมๆจากโรงงานเป็นไซส์2คิวนะแต่ว่าพอเขาต่อมาแล้วเนี่ยดูจากตาเปล่าเนี่ยต้องมีเกือบ3คิวนะครับลูกค้าครับนี่ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับลูกค้าครับตักงานเกษตรบ้านเราเนี่ยต่ออีกนิดนึงนะฮะก็ใช้งานได้เลยนะครับลูกค้าครับนี่เป็นสเปคยางตันด้วยนะลูกค้าครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆใช้กันยาวๆได้เลยไม่ต้องมานั่งกลัวว่าเขาจะรั่วไหมจะแตกไหมนะฮะไม่ต้องปะเลยใช้ยาวๆได้เลยนะครับตัวนี้นะนี่ 924G นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์รุ่นใหม่นะพวกนี้นะครับจะเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่แล้วนะครับใช้งานง่ายนะพวกนี้นะฮะนี่แล้วก็เจ้าของเก่าหน้างานดูแลเราค่อนข้างดีนะเขามีตัวแผ่นยางนะฮะกันพวกเศษวัสดุหน้างานเนี่ยเข้าไปกระแทกที่ลูกเกียร์เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะเดี๋ยวลองมุดดูลูกเกียร์ใกล้ๆให้ดูนะครับนี่ นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะแต่โดยรวมเนี่ยลูกเกียร์สภาพเกียร์ของเขาเนี่ยก็ถือว่ามาแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่หล่อๆนะฮะคันนี้นะครับสเปคดีนะฮะคันนี้นะครับ 924G นะดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็น CATERPILLAR 3056G นะครับตัวนี้นะนี่หล่อๆนะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆกันนะครับ นะครับหล่อๆสวยๆนะครับอันนี้สภาพฝั่งเทอร์โบของเขานะครับลูกค้าครับนี่สวยนะพัดลมด้านหลังเป็นรุ่นใหม่นะฮะเป็นระบบพัดลมปั๊มไฮดรอลิกความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับเป็นออโต้เลยถือว่าดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับเปิดดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับอันนี้เป็นฝั่งหัวฉีดของเขานะลูกค้าครับนี่นะฮะ นี่นะครับแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่ CATERPILLAR 924G นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นสภาพรอบคันกับสภาพเครื่องของเขาเนาะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนกันต่อลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรมปั๊มกดตัว test บุ้งกี๋พวกนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยว test เกียร์วิ่งเดินหน้าถอยหลังให้ดูด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะของเจ้าตัว CATERPILLAR 924G คันนี้นะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ control ของเขาเนี่ยจะเป็น control คู่แบบนี้นะครับลูกค้าครับขึ้นลง1ตัวคว่ำหงาย1ตัวนะครับตัวนี้นะนี่นะฮะสวยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูก่อนเลยนะครับนี่ก็กดตัวอะไรได้สบายๆไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยเลยนะก็ถือว่าแรงปั๊มเนี่ยยังทำงานได้แรงดีมากๆนะครับตัวนี้นะนี่จังหวะขึ้นโครงนะฮะของแขนเนี่ยก็ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับนี่ยืดสุดเนี่ยบอกได้เลยว่าสูงปี๊ดนะครับลูกค้าครับมองในหัวเก๋งเนี่ยคือเลยหลังคาไปเลยนะครับนี่นะฮะยาวมากนะฮะตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าตอบโจทย์แน่นอนถ้าเกิดท่านไหนที่เอาไปใช้งานกับยุ้งนะฮะหรือว่าหน้างานที่มีแผนที่ค่อนข้างสูงเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวมา test เกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์อย่างที่บอกเป็นเกียร์ปั๊มนะฮะการใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าง่ายนะฮะเวลาขับใช้งานเนี่ยคือนิ่มนะฮะสะดวกสบายมากๆนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะละเอียดไปได้เลยนะครับปึ๊บนะฮะนี่เดินหน้าถอยหลังนิ่มมากนะฮะ นี่หล่อสวยนะครับเบรกดีนะฮะเหยียบทีเดียวอยู่เลยนะครับลูกค้าครับพวงมาลัยนิ่มนะฮะเกียร์เกิงเนี่ยก็บอกได้เลยว่าทำงานได้นิ่มนะฮะแรงแล้วก็ตอบสนองได้ไวตามมือตามเท้าดีมากๆนะครับนี่นะฮะ 924G นะครับขับนิ่มขับสบายนะฮะขับง่ายนะฮะตัวนี้นะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test นะฮะเบื้องต้นนะของเจ้าตัว CATERPILLAR 924G ที่ได้เป็นสเปคแขนยาวพิเศษแบบนี้นะครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก CATERPILLAR 924G คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็เครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็สเปคของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากๆนะลูกค้าครับไม่ว่าจะเป็นแขนยาวพิเศษเดิมๆจากโรงงานเอยนะฮะหรือว่าสเปคยางตันนะฮะเดิมๆจากญี่ปุ่นเอยเนี่ยก็บอกได้เลยว่าดีมากๆคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เป็น rare item อีกอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับดีมากๆตัวนี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังตามหาสเปคแบบนี้เนี่ยรีบจับรีบจองได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี่นะฮะกับตัว CATERPILLAR 924G คันนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่แพงนะลูกค้าครับล้านต้นๆเท่านั้นนะฮะก็ได้สเปคแบบนี้ไปเลยไปใช้งานแล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ